อย่างที่เรารู้กันครับว่าลงทุนทุกอย่างมันควบคู่ไปกับความเสี่ยง เรา do your own research ถ้าเรามี research ที่ดี เราเริ่มต้นที่ดี เรามองทุกด้านให้รอบเนี่ยเราก็จะสามารถป้องกันความเสี่ยง และก็จะสามารถสร้างศักยภาพการลงทุนที่ดีได้นะครับ เป็นองค์ความรู้สำคัญที่สามารถต่อยอดได้จริงนะครับ สวัสดีครับ ชาว InnovestX ทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับแท็บดวิดนะครับ ตรงนี้นะครับทุกท่านน่าจะไปเรียนรู้เรื่องราวทั้งหมดของ class Digital Asset 101 ของเราแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนที่ 7 แล้วครับ และนี่เป็นตอนสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะขอเป็นตัวแทนของ speaker ทุกท่านนะครับ มาสรุปเรื่องราวดีๆ เกร็ดความรู้ในแต่ละตอนนะครับ เพื่อทุกท่านเนี่ยสามารถจะหยิบใช้ แล้วก็ไปต่อยอดมุมมองการลงทุนได้ หลังจากนี้เป็นต้นไปเลยครับ มาเริ่มกันที่ episode ที่1นะครับซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของสินทรัพย์นะครับสินทรัพย์ 101 เนี่ยนะครับเรามีการพูดถึงพื้นฐานแนวคิดนะครับของการบริหารจัดการสินทรัพย์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนรู้จักสินทรัพย์อยู่แล้ว แต่ในเรื่องของวิธีการในการบริหารจัดการหรือว่าแนวคิดเนี่ยอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยที่จะเริ่มลงทุนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้ครบถ้วนนะครับรวมถึงเรื่องของ personal finance นะครับ 101 ซึ่งจริงๆ ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นพื้นฐานสำคัญมากในการบริหารความมั่งคั่งของคุณนะครับซึ่งในคลิปแรกเนี่ยเรามีการพูดถึง 4 เรื่องราวของความมั่งคั่งนะครับมีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ ข้อที่1นะครับการสร้างความมั่งคั่งนะครับข้อที่2นะครับการสะสมความมั่งคั่ง ข้อที่3นะครับการป้องกันความมั่งคั่ง และข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 4 การส่งต่อความมั่งคั่ง หรือถ้าเกิดให้ทุกท่านจำง่ายๆนะครับ สร้างสะสม ป้องกัน และก็ส่งต่อนั่นเองครับ ตรงนี้นี่ถือว่าเป็นความสำคัญพื้นฐานในมุมมองของ Personal Finance เลยนะครับ รวมถึงใน episode นี้นะครับเรายังมีการพูดถึงเรื่องของมุมมองในสินทรัพย์แต่ละชนิดด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นเหมือนแว่นขยายนะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถที่จะทราบได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามีพื้นฐานในการลงทุนที่แน่นแล้วนะครับ โลกของสินทรัพย์เนี่ยยังมีอีกหลายประเภทให้ทุกท่านค้นคว้า และก็ศึกษานะครับ เพื่อการลงทุนที่เหมาะสมกับทุกท่านที่มากที่สุดนั่นเองครับ โดยเนื้อหานะครับได้มีการเน้นถึงการมองสินทรัพย์นะครับว่าควรมีหลักการอย่างไรนะครับ หากจะลงทุนควรจัดประเภทออกจากสินทรัพย์อื่นอย่างไร และประเภทสินทรัพย์ที่เราอาจจะพิจารณาเผื่อไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ นอกเหนือจากสินทรัพย์ลงทุนแล้วนะครับยังมีสินทรัพย์พวกใช้สอยหรือสินทรัพย์การป้องกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยข้อแนะนำทั้งหมดนะครับจากตอนนี้นะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้องค์ความรู้พื้นฐานในเรื่องของ finance เรื่องของคำว่าสินทรัพย์นะครับและก็สามารถจะใช้ในการเปิดมุมมองนะครับในการบริหารจัดการสินทรัพย์ส่วนบุคคลได้อย่างแข็งแรงนะครับถ้าทุกท่านเข้าใจมุมมองการลงทุนตัวเองแล้วเนี่ยก็สามารถจะจัดสรรการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับนี่เป็นทั้งหมดของตอนแรกนะครับถัดไปนะครับเป็น episode ที่2นะครับที่พูดถึงพื้นฐานของคำว่าสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับตรงนี้นะครับสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดคุณเข้าใจพื้นฐานแล้วเนี่ยคุณจะสามารถต่อยอดแนวคิดได้นะครับสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับคือหน่วยข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ขับเคลื่อนอยู่บนเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชนนะครับซึ่ง เป็น Share Database นะครับที่ได้รับความนิยมณปัจจุบันมากๆ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงไร้ซึ่งคนกลางนะครับในเชิงของคอนเซปต์นะครับประกอบไปด้วยบล็อกและก็ chain อย่างที่เรารู้กัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมีความแตกต่างจากสินทรัพย์ปกตินะครับเรารู้อยู่แล้วว่าสินทรัพย์ปกติสามารถจับต้องได้แตกต่างจากสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับที่อยู่ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับดังนั้นเนี่ยการจับต้องเราไม่สามารถเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นได้ แต่ก็ยังสามารถกักเก็บมูลค่าไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับและก็ความแตกต่างหรือมุมมองตรงนี้นะครับน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คุณเข้าใจถึงองค์ประกอบของสินทรัพย์นะครับอีกเรื่องนึงนะครับที่สำคัญก็คือเรื่องราวของ ประเภทของ Digital Asset นะครับซึ่งแบ่งเป็นทั้งหมด 2 ประเภทใหญ่ๆที่นิยมกันในปัจจุบัน 1 คือเป็น Cryptocurrency หรือสกุลเงินดิจิทัลนะครับกับ 2 คือ Digital Token นะครับทั้งหมดตรงนี้นะครับมี character ต่างกันและมีวัตถุประสงค์ในการสร้างมาต่างกันนะครับในส่วนของ Cryptocurrency เนี่ยเป็นค่าเงินนะครับใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นหลัก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโทเค็นเนี่ยเราออกแบบมาเพื่อเป็นการระดมทุนนะครับเพื่อ Purpose บางอย่างของโปรเจกต์บางอย่างนะครับการที่คุณได้ถือครองนะครับหรือว่าลงทุนในโทเค็นเนี่ยนะครับคุณก็สามารถจะได้สิทธิพิเศษ สิทธิประโยชน์ผลตอบแทนจากโปรเจกต์นั้นๆได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายนะครับจะเป็นเทคนิค 3 ข้อพื้นฐานนะครับที่เรามอบให้เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยครับสามารถจะเริ่มต้นวางแผนปรับมุมมองก่อนที่จะเริ่มลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับมีทั้งหมด 3 ข้อใหญ่ๆ เรามาดูครับว่ามีอะไรบ้าง คือการที่เราเรียนรู้ว่า Digital Asset นั้นแตกต่างจาก Traditional Asset นะครับแต่ไม่ว่าจะเป็น Asset แบบไหนนะครับก็ล้วนแต่มีคุณค่าและก็มีบริบทที่แตกต่างกันนะครับไม่มีสินทรัพย์ไหนสามารถทดแทนกันได้แบบ 100% นะครับตรงนี้นะครับเป็นข้อสำคัญนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจพื้นฐานและก็บริบทของสินทรัพย์ต่างๆให้ถูกต้องก่อนที่เราจะเริ่มการลงทุนนะครับ ข้อที่2นะครับคือมุมมองที่เราต้องรู้จักตัวเราเองนะครับสไตล์การลงทุนของเราเนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่เราสามารถจะเลือกวิธีการลงทุนได้อย่างถูกต้องรวมถึงเลือกรูปแบบสินทรัพย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอันนี้คือข้อที่2ที่สำคัญนะครับและข้อที่3นะครับคือในเรื่องของวันนี้นะครับเราต้องรู้จักการอ่านเรื่องของ white paper นะครับซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญนะครับที่จะบอกทั้งหมดเลยนะครับของแต่ละโปรเจกต์นะครับถ้าเกิดคุณต้องการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับคุณจำเป็นจะต้องอ่าน white paper ให้ละเอียดนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปว่า do your own research เราต้องให้ความสำคัญกับการ research ยิ่งอ่านเยอะยิ่งรู้เยอะทั้งหมดตรงนี้นะครับก็เป็น 3 พื้นฐานสำคัญนะครับที่เราอยากจะฝากไว้นะครับให้ทุกท่านเนี่ยเก็บเป็นมุมมองนะครับเก็บเป็นแนวคิดก่อนจะเริ่มลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับถ้าเราผ่าน 3 ข้อนี้นะครับผมรับประกันได้เลยว่าทุกท่านเนี่ยจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเช่นเดียวกันครับ ถัดมานะครับใน EP ที่3นะครับหลังจากทุกท่านนะครับรู้ข้อมูลพื้นฐานทั้งในเรื่องของสินทรัพย์และก็ตัวสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วเราพร้อมจะพาทุกท่านนะครับขึ้นสู่ยานแม่ของเราแล้วครับเพื่อไปตะลุยในจักรวาลการลงทุนนะครับผ่านแอปพลิเคชัน InnovestX นะครับที่พร้อมจะเป็นครบจบที่เดียวให้ทุกท่านนะครับใน EP นี้นะครับเราพร้อมจะพานักลงทุนทุกคนนะครับไป walk through ทุกๆ องค์ประกอบนะครับในแอปพลิเคชันของ InnovestX เราเลยครับว่าแต่ละอย่างใช้งานยังไง มีอะไรบ้างเรามาดูกันครับ ซึ่งในแอปพลิเคชัน InnovestX นะครับจะมีฟีเจอร์การลงทุน Asset Class หลายตัวมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ตราสารหนี้ และแน่นอนครับ ฟีเจอร์สำคัญนะครับก็คือ Digital Asset หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นลักษณะของ freemium นะครับสำหรับผู้ใช้งานใหม่ที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับและถ้าเกิดใครเนี่ยสามารถลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะสามารถโอนเงินนะครับเพื่อเริ่มลงทุนกับเราได้เลยทันทีนะครับระบบต่างๆที่เราสอนกันใน EP นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการฝากหรือถอนเงินบาทนะครับการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นแบบ Market Order หรือว่า Limit Order นะครับหรือว่าการฝากถอนเหรียญเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายทีเดียว ถ้าเกิดตรงไหนเนี่ยทุกท่านฟังตรงนี้แล้วยังทำไม่เป็นเนี่ยสามารถไปย้อนดูในตอน EP ที่ 3 ได้เลยนะครับแอปพลิเคชัน InnovestX นะครับถูกออกแบบมาด้วยแนวคิดที่เข้าใจการลงทุนของทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะสนใจสินทรัพย์ชนิดไหน asset class แบบไหน หรือจะเป็นมือใหม่มือเก๋านะครับในการลงทุนเนี่ยนะครับก็สามารถจะเริ่มต้นใช้งานแอปพลิเคชันของ InnovestX ได้นะครับเราพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้ทุกท่าน ทั้งในมุมของการเรียนรู้ และก็มุมมองในการช่วย support ให้การลงทุนของท่านเนี่ยมีความหลากหลาย และก็ประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราหวังนะครับว่า EP ที่ 3 นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้งานแอปพลิเคชัน InnovestX นะครับเพราะว่าคุณเนี่ยจะสามารถใช้ทุกๆฟีเจอร์ได้เป็น และก็ใช้ได้อย่างถูกต้อง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าแพลตฟอร์มอื่นหรือแอปพลิเคชันอื่นเนี่ยไม่ได้มีการสอนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณน่าจะสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ทุกส่วนเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นการลงทุนที่ดีครับ ใน EP ถัดไปนะครับ EP ที่ 4 นะครับเรามาพูดถึง risk knowledge นะครับหรือเรื่องของความเสี่ยงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเป็น asset class ที่มีความเสี่ยงสูงมากเป็นตลาดที่มีความผันผวนสูงเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องความเสี่ยงเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับฉันหรือเปล่าแต่จริงๆมันเป็นข้อมูลเบื้องต้นและสำคัญมากๆสำหรับนักลงทุนทุกคนนะครับก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยซ้ำนะครับหากเราไม่เรียนรู้ตรงนี้และไม่บริหารจัดการความเสี่ยงนะครับการลงทุนของเราหรือว่า asset ของเราหรือว่าเงินทุนของเราเนี่ยอาจจะหายไปเลยก็ได้และไม่สามารถเอากลับมาเลยก็ได้ ซึ่งใน EP นี้นะครับเราพยายามจะรวบรวมเนื้อหาต่างๆที่มีประโยชน์ในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับมาแนะนำนักลงทุนทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีอะไรบ้างครับ ใน EP นี้นะครับเราได้ยกตัวอย่างนะครับมุมมองนักลงทุนนะครับให้ทุกท่านเนี่ยรู้จักตัวเองนะครับนักลงทุนทุกคนนะครับควรลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงิน ให้มีความสอดคล้องไปกับผลการประเมิน suitability test ของตนเองนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยเป็นข้อที่ 1 เลย ในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องรู้จักความเสี่ยง และก็ประเภทของความเสี่ยงนะครับเรามีกรณีศึกษาหลาย ๆ อันที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าความเสี่ยงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับหากเรามีการศึกษาจากความผิดพลาดในอดีต และก็มีการป้องกันความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในอนาคตได้เนี่ยแน่นอนนะครับว่าทุกท่านก็จะสามารถลงทุนได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อย่างที่มีการพูดถึงเรื่องของไข่ในตะกร้านะครับไข่ 1 ใบเป็น 1 asset class นะครับถ้าเราใส่ใน 1 ตะกร้า และทุกตะกร้าเรามีไข่แยกกันเนี่ยถ้าไข่ใบหนึ่งตกแตกเนี่ยคุณยังสามารถรักษามูลค่าของไข่ในตะกร้าอื่นได้ แต่ถ้าเกิดเราเอาทุกอย่างมารวมกันในตะกร้าเดียวนะครับแล้วเราเกิดทำพลาดขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับความเสี่ยงของไข่หนึ่งใบสามารถทำให้ไข่ทั้งตะกร้านั้นแตกได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เรายกตัวอย่างขึ้นใน EP นี้นะครับปิดท้าย episode นะครับด้วยเรื่องราวของ wallet นะครับซึ่งเป็นหนึ่งอุปกรณ์สำคัญนะครับในการช่วยป้องกันเรื่องของความเสี่ยงนะครับเป็นคล้ายๆเหมือนคู่มือหรือก็อุปกรณ์คู่ใจนักลงทุนเลยนะครับซึ่งจะช่วยป้องกันการสูญหายนะครับของสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเองนะครับปิดท้าย episode นี้นะครับด้วยมุมมองเรื่องราวความเสี่ยงนะครับหากคุณรู้จักตัวเองนะครับว่าคุณรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนผ่าน suitability test นะครับก็ทำให้เราวางใจได้อย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณมีการวางแผนที่ดี รู้จักประเภทของความเสี่ยง รู้ว่า asset class ไหนมีความเสี่ยงแบบไหนนะครับรู้จักการกระจายความเสี่ยง การบริหารความเสี่ยงล้วนเป็นสิ่งสำคัญนะครับหรือแม้กระทั่งการที่คุณนะครับมี hardware wallet คู่ใจมีอุปกรณ์ที่ดีเนี่ยก็สามารถจะเป็นเกราะกำบังครับที่คอยปกป้องทรัพย์สินของคุณได้ อย่าลืมนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างเนี่ยเป็นของคู่กันกับความเสี่ยง ถ้าเกิดเราสามารถจะประเมินได้และบริหารจัดการตรงนี้ได้เนี่ยย่อมทำให้ความมั่งคั่งของเราเนี่ยมาได้เร็วขึ้นครับ ใน episode ถัดไปนะครับเราพาทุกท่านลงลึกไปสู่สกุลเงินดิจิตอลมากมายเลยนะครับมีหลายตัวเลยทีเดียว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องการจะปูพื้นข้อมูลต่างๆให้ทุกท่านนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจกลไกในการควบคุมปริมาณเหรียญต่างๆด้วย หรือที่เราเรียกกันว่า tokenomics ที่มาจากคำว่า token บวกกับ economics นั่นเองครับมีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ ใน episode นี้นะครับเรามีการเล่าถึง use case สำคัญของเหรียญหลาย ๆ เหรียญที่มีชื่อเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin BTC หรือว่า Ethereum นะครับ ETH นะครับเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นให้กับนักลงทุนทุกท่านเนี่ยได้รู้เรื่องราวต่างๆนะครับว่าในสิ่งที่ตัวเองจะทำการลงทุนไปเนี่ยนะครับเราลงทุนไปแล้วเราลงทุนไปเพื่ออะไรนะครับแต่ละเหรียญมีวัตถุประสงค์ของการเกิดขึ้นมาแบบไหนนะครับมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับในการคาดการณ์ผลประกอบการของเหรียญหรือว่าคริปโตเคอเรนซีในอนาคตได้ด้วยนะครับตรงนี้อย่างที่บอกครับเราอาจจะยกตัวอย่างใน EP นั้นว่ามีเหรียญนู้นเหรียญนี้ แต่ในความเป็นจริงเมื่อทุกท่านลงไปลงทุนแล้วเนี่ยเราจะพบเจอคริปโตเคอเรนซีหรือว่าโทเค็นหลากหลายมากๆ ซึ่งแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะมี use case ที่แตกต่างกัน หัวใจสำคัญคือการที่เราต้องเข้าใจกลไกครับ ถ้าเราเข้าใจกลไกหรือ tokenomics เนี่ยเราก็จะสามารถบริหารจัดการแล้วก็ดู pattern ดูรูปแบบที่เหมาะสมกับการลงทุนที่เราต้องการได้เช่นเดียวกันนะครับ ปัจจัยลงทุนที่ควรคำนึงนะครับเมื่อเราทำการตัดสินใจหรือว่าเลือกลงทุน เราควรดูจากอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆก็มีหลายข้อเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ circulating supply นะครับอุปสงค์อุปทานนะครับ market cap นะครับหรือว่าการอ่าน white paper ทั้งหมดตรงนี้นะครับก็ล้วนเป็นพื้นฐานสำคัญในการเลือกสรรนะครับหรือในการเลือกลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลตัวใดตัวหนึ่งเช่นเดียวกันครับสุดท้ายนะครับปัจจัยสำคัญที่นักลงทุนทุกคนควรจะต้องใส่ใจนะครับหลังจากเรารู้จักเรื่องของ use case แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราจะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลตัวไหนเนี่ยเราควรจะดูในเรื่องของ circulating supply ก็เป็นเรื่องของ demand เรื่องของ supply นั่นแหละครับอุปสงค์อุปทานนะครับรวมถึงเข้าใจในแง่ของ market cap นะครับรวมถึงวิธีการอ่าน white paper อย่างที่เรารู้กันว่า white paper คือการรวมข้อมูลของโปรเจกต์ต่างๆ เก็บไว้ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณมีความพยายามในการศึกษาบริบทต่างๆ มากพอเนี่ยการเลือกสรรหรือการตัดสินใจลงทุนของคุณเนี่ยก็จะมีความแม่นยำและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ episode ถัดมานะครับเราจะเน้นเรื่องราวของการดู fundamental พื้นฐานของเหรียญสกุลต่างๆ ของสินทรัพย์ดิจิทัลตัวต่างๆนะครับเพื่อให้นักลงทุนทุกคนเนี่ยสามารถจะเข้าใจ และเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญในการลงทุน หรือการประเมินหรือคาดการณ์การเติบโตของแต่ละเหรียญด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องราวตรงนี้มีหลายเรื่องน่าสนใจนะครับเรามาดูกันครับซึ่งใน episode นี้นะครับเรามีการกล่าวถึงสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับโดยแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มของ currency ที่มีเรื่องราวของการเก็บนะครับมูลค่านะครับหรือ store of value แข็งแรงนะครับเราควรให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์ในเรื่องของแนวโน้มการนำมาใช้งานเป็นหลักนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มที่2เนี่ยคือเหรียญในกลุ่มของ Smart Contract Platform นะครับที่มีคุณสมบัติของการนำไปใช้ในเรื่องของการจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับหลักการในการวิเคราะห์ทางด้านปัจจัยพื้นฐานของเหรียญกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะต้องมองในเรื่องของปริมาณของธุรกรรมที่เกิดขึ้นนะครับตรงนี้นะถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในการแบ่งระบบระเบียบในการวิเคราะห์ Fundamental นะครับและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สำคัญและมีการพูดถึงใน episode นี้นะครับนอกเหนือจาก Fundamental ปัจจัยพื้นฐานของเหรียญแล้วเนี่ยคือเรื่องราวของการบริหารสัดส่วนสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันมีวิธีการหลากหลายมาก มีข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับมุมมองของสัดส่วนในการบริหารจัดการเนี่ยควรจะน้อยหรือควรจะมากเนี่ยขึ้นอยู่กับบริบทต่างๆ แต่ก็มีเทคนิคนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมอาจจะขอทุกท่านเนี่ยกลับไปดูในตอนนั้นอีกทีนึงเพราะว่ามันมีเนื้อหาเยอะมากจริงๆนะครับแต่ตรงนี้บอกเลยว่าสำคัญนอกเหนือจากการดูเรื่องของพื้นฐานแต่ละเหรียญแล้วนะครับเราต้องเข้าใจเรื่องสัดส่วนในเช่นเดียวกัน ซึ่ง EP นี้มีการระบุไว้หมดแล้วนะครับ เราเดินทางมาจนถึง EP สุดท้ายแล้วนะครับและเป็น EP ที่ผ่านมานั่นเองนะครับเป็นองค์ความรู้ในการวิเคราะห์สินทรัพย์เชิงเทคนิคพื้นฐานนะครับไม่ว่าคุณจะลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลหรือสินทรัพย์อื่นๆเนี่ย pattern การใช้งานตรงนี้เนี่ยสามารถเอาไป apply ใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าตลาดจะเป็นตลาดขาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตลาดขาลง ไม่ว่าจะเป็นตลาด sideway หากเรามีองค์ประกอบความคิดตรงนี้ เราสามารถจะวิเคราะห์เชิงเทคนิคได้เนี่ยผมเชื่อเลยครับว่าเราจะสามารถสร้างกำไร และก็สามารถจะสร้างความมั่งคั่งได้ และสินทรัพย์ดิจิทัลก็สามารถจะอ้างอิงทฤษฎีนี้ได้นะครับ เรามาดูว่า EP นี้มีอะไรครับ หลาย ๆ ท่านนะครับที่มาลงทุนหน้าใหม่นะครับอาจจะสงสัยและก็สับสนเรื่องการอ่านกราฟต่าง ๆ นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างยากในการศึกษาเข้าใจ แต่ใน EP ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการสรุป concept ต่าง ๆ มากมายนะครับและที่สำคัญเนี่ยการที่เราสามารถจะอ่านเทคนิคของกราฟได้เนี่ยเรากำลังจะสามารถระบุขอบเขตการคาดการณ์ทิศทางต่าง ๆ ของสินทรัพย์ดิจิทัลได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะครับเข้าใจดีนะครับว่ามือใหม่ทุกท่านเนี่ยอาจจะสับสนอยู่ไม่มากก็น้อยเช่นเดียวกันนะครับแต่หากเราเข้าใจ concept ก็จะสามารถช่วยทุกท่านเนี่ยลงทุนได้อย่างมีศักยภาพมากขึ้นนะครับ ใน EP ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการพูดถึงเรื่องการวิเคราะห์แนวโน้ม การวิเคราะห์แบบแท่งเทียนหรือว่า candlestick นะครับการอ่านเรื่องของ price pattern นะครับการวิเคราะห์เส้นค่าเฉลี่ยร่วมกับ indicator เบื้องต้นต่างๆเนี่ยหรือไม่ว่าจะเป็นนะครับการวิเคราะห์ราคาร่วมกับปริมาณการซื้อขายเนี่ยตรงนี้ pattern ต่างๆเนี่ยสามารถเอามาใช้นะครับแล้วเราก็มองว่าเป็นพื้นฐานสำคัญที่เราคัดสรรมาอย่างดีนะครับแล้วก็อยากให้ นักลงทุนทุกท่านนะครับเรียนรู้ตรงนี้คอยฝึกฝนนะครับแล้วก็เอาไป apply ใช้ในการตัดสินใจการลงทุนได้เช่นเดียวกันนะครับและใน EP ที่ผ่านมานะครับก็เป็นความรู้เทคนิคเชิงพื้นฐานทั้งหมดนะครับอย่างที่รู้กันครับว่ามันไม่ง่าย และมันก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนในการอ่าน pattern ต่างๆ มันมีรูปแบบของ concept ที่มีวิธีการมองที่หลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตลาดขาขึ้นขาลง หรือเป็นตลาด sideway ก็ตาม ดังนั้นตรงนี้นะครับเราก็มีความคาดหวังว่านักลงทุนหรือท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยจะต้องต่อยอดตรงนี้นะครับมองเป็นมุมของเชิงลึกต่อไปนะครับแล้วก็เอาไปปฏิบัติใช้ลองฝึกหาประสบการณ์เพิ่มเติม เพื่อทำให้การลงทุนท่านเนี่ยมีศักยภาพมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นฐานสำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับ จบไปแล้วนะครับกับ Digital Asset 101 Class นะครับของเรานะครับ InnovestX หวังว่านักลงทุนทุกคนนะครับที่เป็นลูกค้าของเราด้วยเนี่ยจะมีความสุขกับการลงทุน และก็ได้รับความรู้ที่เต็มอิ่ม เป็นพื้นฐานสำคัญ เป็นมุมมองสำคัญ เป็นองค์ความรู้สำคัญที่สามารถต่อยอดได้จริงนะครับ และก็เป็นแนวคิดที่เราหวังว่านักลงทุนทุกคนเนี่ยควรจะต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับ เราไม่สามารถจะเริ่มต้นการลงทุนโดยการที่อยู่ดีกำเงินลงไปแล้วลุยในตลาดได้เลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มต้นให้ถูกนะครับ เริ่มต้นให้ดี และก็เริ่มต้นให้ชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่คุณเริ่มทำ suitability test ตั้งแต่วันแรกที่คุณเริ่มประเมินความเสี่ยง ถ้าคุณวางแผนได้ดีก็เหมือนกับการที่ผมเคยบอกเสมอนะครับ เราดู your own research ถ้าเรามี research ที่ดี เราเริ่มต้นที่ดี เรามองทุกด้านให้รอบเนี่ย เราก็จะสามารถป้องกันความเสี่ยง และก็จะสามารถสร้างศักยภาพการลงทุนที่ดีได้นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลาสนี้จะเป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนนะครับให้ทุกท่านสามารถจะลงทุนได้อย่างดี และก็เป็นกำลังใจสำคัญจากทีมงาน InnovestX นะครับที่ส่งต่อไปยังนักลงทุนทุกท่านนะครับว่าพวกเราเป็นห่วงเป็นใยการลงทุนเสมอนะครับอย่างที่เรารู้กันครับว่าลงทุนทุกอย่างมันควบคู่ไปกับความเสี่ยง เราก็พยายามจะช่วย support และก็ดูแลลูกค้าของเราอย่างเต็มที่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เราขออวยพรให้นักลงทุนทุกคนนะครับที่ดูมาตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนนี้นะครับขอให้ท่านนะครับประสบความสำเร็จในการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลกับแอปพลิเคชันของเรานะครับ InnovestX รวมทุกๆการลงทุนนะครับเป็นจักรวาลการลงทุนในมือคุณเลยทีเดียว เข้าใจตัวคุณ และอย่าลืมลงทุนอย่างมีสตินะครับ สวัสดีครับ